ขนมเวียดนามที่เห็นคือขนมโลเล ช่วงนี้ประชาชนเลือกตั้ง เมื่อวันอาทิตย์ก็โอ้ยขนกันมาเอาแจกเงินกันมาลงเลือกตั้ง อย่าเป็นอย่างนั้นเลยประชาชน วันที่ สิบสี่ พฤษภานี่ อย่าโลเล เลือกคนดี เลือกพรรคดีเข้าสู่สภา อย่าเป็นดั่งขนมโลเลของประเทศเวียดนาม เพราะว่าขนมโลเลประเทศเวียดนามมันยังมีดีเด้ มันยังแซ่บ ซิมไปแล้วมันมีใส่ถั่วเหลือง กลิ่นหอม มีกลิ่นนมแมวนำ มีมะพร้าวเส้นขูดนำ แซ่บ แต่คนใจโลเลเอาเงินเขาแล้ว ยังไปเลือกให้เขา เท่ากับทำลายประเทศชาติเด้อพี่น้อง อย่าได้เลือกคนที่เอาเงินมาแจก อยู่เขตสองนี่ฟังแล้ว ฟังประชาชน บ่บาปดอกพี่น้อง เอาโลดมันมาแจกนะ แต่อย่าไปเลือก ถ้าคิดเบิ่งว่าถ้าเลือกแล้วมันสิไปกอบโกยคืนขนาดใด เอาเงินมาแจกคนละสองร้อยสามร้อยคนละพัน แต่กอบโกยคืนน่ะมันกอบโกยหลาย ประเทศชาติเฮาสิอยู่ได้จั่งใด คิดไว้ตั้งใจไว้ว่า ให้เลือกคนดีเข้าสู่สภา คนดีนโยบายดีพรรคดี ท่านเบิ่งดีๆ พรรคใดเคยทำเป็นอย่างใดมา ท่านก็ฮู้ข่าวสารบ้านเมืองมีหลาย ให้ฟัง ให้เบิ่ง เปิดหู เปิดตา เลือกคนดีเข้าสู่สภาเด้อพี่น้อง พูดเรื่องการเมืองมาแล้วก็มาทานขนมโลเลต่อ ขนมโลเลตามภาพนี้เป็นขนมเวียดนาม เป็นอาหารเวียดนามซื้อมาจากมุกดาหารเด้อจ้า